สวัสดีครับท่านผู้ชมอาจารย์มงกุฎสิงหนันท์โหรดวงขุมทรัพย์กลับมารับใช้ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ EP นี้เราคุยกันลึกกันถึงห้องนอน ห้องสำคัญของความรักครับคนเราเนี่ยเวลารักกันเนี่ยนะครับไปได้ทุกที่ นะครับแต่ถ้าไม่ใช่คนรักเนี่ย อาจจะมาได้ที่แค่ห้องรับแขก อาจจะซีกันสนิทกันมาได้กินข้าวด้วยกันก็มาได้แค่ห้องทานข้าวนะครับแต่ห้องนอนเนี่ยสำหรับเพื่อนที่สนิทกันมากแต่เขาก็นอนกับเราไม่ได้ครับ ต้องเป็นคนรักเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์ใช้ห้องนี้ร่วมกับตัวเราเพราะฉะนั้นการจัดระเบียบ ตามหลักภูมิทัศน์ตามหลักศาสตร์ของอินเดียเรียกวาสตุเนี่ยนะครับให้มันสมบูรณ์ด้วยพลังเพื่อให้ความรักมันเข้าที่เข้าทาง ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ครูบาอาจารย์ได้สอนไว้นะครับว่ามีผลต่อชีวิตถ้าจัดดีเราก็มีสัมพันธภาพกับแฟนของเราคนรักของเราได้ยาวนาน ถ้าจัดไม่ดีก็อาจจะโสดนานขึ้นคานไปเลยเพราะว่ามันมีพลังที่ขัดกันกับผู้ที่จะมาถึงนะครับ EP นี้เราจะมาเปิดเผยเรื่องนี้คุยกันเรื่องนี้จัดห้องอย่างไร ให้ความรักปังพุ่งๆเลยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่องค์ประกอบสำคัญในห้องนอนจะมีอยู่3อย่างนะครับ อันดับที่1ก็คือ เราจะแต่งตัวในห้องนอนของเรา บางบ้านอาจจะมี walk-in closet ก็คือตัวตู้เสื้อผ้าที่ทำเป็นห้องเราเดินเข้าไปในห้องเล็กๆแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าอยู่กับผนังเป็น walk-in closet อันนั้นก็ถือว่าหรูและมีฟังก์ชันที่ดีแต่ทุกบ้านก็คงไม่ได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับส่วนใหญ่ก็เป็นตู้เสื้อผ้าที่เราเก็บเสื้อผ้าของเราเสื้อผ้าเนี่ยครับตามหลักของศาสตร์ แห่งความมั่งคั่งเนี่ยตัวเสื้อผ้าคือลักษณะของความประดับตกแต่งนะอยู่ภายใต้อิทธิพลดาวพระจันทร์ดาวแห่งความรักดาวแห่งความสวยงามเพราะฉะนั้น ถ้าตู้เสื้อผ้าของคุณนะครับมีลักษณะ ย่ำแย่ ทรุดโทรมนะครับคืออย่างไรหนึ่งเลยครับตู้เสื้อผ้าของใครที่ทำจากไม้ถ้าหากว่าบานประตูปิดแล้วไม่สนิทมันคอยจะเผยออ้าออกมาประตูตกประตูเอียงกลอนบานประตูมีความติดขัด อันนี้ต้องแก้ไขนะครับไม่อย่างนั้นสัมพันธภาพความรักพลังงานนี้จะไปทำให้เกิดความแตกร้าวนะครับ ความเสื่อมโทรมของตู้เสื้อผ้าอีกหนึ่งประการก็คือ มีความชื้นอยู่ด้านในตู้และทำให้เกิดเชื้อราครับ อันนี้ถ้าเป็นบ้านเนี่ยไม่ค่อยจะได้พบเห็น แต่ถ้าเป็นหอพักคอนโดมิเนียมที่อยู่ในตำแหน่งไม่โดนแดดก็หลายที่หลายแห่งที่อาจารย์มงกุฎไปตรวจไปเช็คมา เรียกว่าเห็ดขึ้นอย่างได้เลยนะครับเพราะว่ามีความชื้นสูงอันนี้ไม่เข้ากันกับพลังงานอันอบอุ่นของโลกความรักครับ ต้องแก้ไขนะครับทำอย่างไรจะแก้ไขได้ให้เสื้อผ้ามีน้อยๆครับแล้วก็ใส่ตัวดูดความชื้นก็ช่วยได้หรือเปลี่ยนตู้เสื้อผ้าเป็นชนิดที่ มันไม่สามารถดูดความชื้นได้อันนี้มีขายนะครับแต่ไม่ใช่วัสดุที่เป็นไม้ และอีกอันนึงที่ยากที่สุดลำบากที่สุดแล้วก็มีปัญหาที่สุดเลยก็คือตู้เสื้อผ้านะครับ ที่มีลักษณะเป็นสีเข้ม นะสีดำสนิทสีน้ำตาลเข้มสนิทสีที่ออกไปในโทนเข้มๆเทาเข้มๆสีแบบนี้นะครับจะให้ความรู้สึกต่อจิตใจนี้ไม่ดีในเรื่องของสมรรถภาพความรักนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะต้องการใช้จริงๆนะฮะก็ใช้สัดส่วนที่เป็นกระจกร่วมด้วยได้ ก็จะช่วยได้ในตรงนี้นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งนะในห้องแห่งความรักห้องนอนนะครับที่เราต้องจัดการแก้ไขไม่อย่างนั้นเนี่ยเมื่อพลังมันสะสมไปถึงจุดหนึ่งนะความรักจะแตกร้าวจะมีปัญหาจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องตามศาสตร์เขาก็เชื่อกันแบบนี้ว่าตู้เสื้อผ้านี้แหละเป็นคุณลักษณะพลังอิทธิพลดาวพระจันทร์นะครับนี่คือประการที่หนึ่ง ประการที่สองนะครับในห้องนอนเนี่ยสถานที่ที่แสดงออกถึงความรักร่วมกันและเราจะใช้เวลายาวนานอย่างน้อย5ชั่วโมง6ชั่วโมงนะครับอยู่บนที่นั้นก็คือเตียงนอนครับ ตัวเตียงนอนหรือฟูกที่นอนเนี่ยนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการสนับสนุนพลังเรื่องความรักโฟกัสไปที่ความรักเลยสีดังต่อไปนี้อย่าได้นำมาใช้ในผ้าปูที่นอนเด็ดขาดนะครับสีน้ำตาลเข้มสีน้ำตาลอ่อนสีเหลือง3สีนี้นะครับเป็นสีโทนของสีเหลืองแล้วก็ไล่เข้มขึ้นไปจากเหลืองไข่ไก่เหลืองพระจันทร์แล้วก็ไปน้ำตาลอ่อนๆแล้วก็ไปน้ำตาลเข้มกลุ่มสีชุดนี้เป็นชุดสีของพระจันทร์และสีธาตุดินพฤหัสบดีด้วยไม่สามารถใช้ได้เพื่อสนับสนุนความรักครับแต่มันเป็นสีของผู้สูงวัยผู้สูงอายุ นะคุณพ่อคุณแม่เราใช้3สีนี้ดีมาก มันจะทำให้พลังหล่อเลี้ยงนี่ดีแต่พลังหล่อเลี้ยงพลังความเคลื่อนไหวพลังของ กำลังของกายพลังแห่งความอยู่ไม่กับที่เนี่ย ถ้ามันมาอยู่ที่เตียงนอนของคนรักกัน มันก็จะเคลื่อนออกไปสู่การมีคนใหม่ไปสู่การมีใครสักคนเพิ่มเติมเพราะว่าเรานอน 5-6 ชั่วโมงอยู่บนพลังงานที่เคลื่อนอยู่ ก็เหมือนเราอยู่บนแผ่นดินที่กำลังไหวอยู่นะครับเราไม่สามารถนิ่งได้นะครับเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ นี่คือเตียงนอนนะครับเราจะหันศีรษะเตียงไปทางไหนเนี่ยอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีข้อห้ามเลยอย่าหันศีรษะไปทางประตูที่เปิดเข้ามาเพียงทิศเดียวเท่านั้นที่ห้ามนะครับนอกนั้นคุณจะหันทางไหนก็ได้ทั้งนั้นแล้วแต่สะดวกแต่ถ้าเปิดประตูเข้าไปปั๊บเราก็เจอหัวนอนเตียงนอนหันมาทางประตูเลยอย่างนี้ไม่ได้นะครับ อันดับที่3ตำแหน่งในห้องนอนที่เราต้องให้ความสำคัญใส่ใจนะครับในห้องนอนของเรานะครับก็คือตำแหน่งดาวพระจันทร์เหมือนกันนะครับ โต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะที่จะทำให้ตัวเราสวยตัวเราหล่อตัวเราดูดีโต๊ะเสริมสำอางเราเนี่ยแหละครับ โต๊ะนี้เนี่ยมีความซีเรียสมากสำหรับท่านที่ต้องการบูสต์เพิ่มพลังเรื่องความรัก สิ่งที่จะมีวางอยู่บนโต๊ะไม่ได้เลยอาจจะขัดหูขัดใจพวกเรานิดนึงนะครับแต่ว่าผมพูดตามศาสตร์รับใช้บริการข้อมูลพวกเราตามศาสตร์ ก็คือสิ่งที่เป็นซี่เป็นแปรงเป็นลักษณะนะครับเหมือนกับก้าง ผมกำลังพูดถึงหวีครับ หวีที่ใช้หวีผมแปรงที่ใช้แปรงผมของคุณผู้หญิงผู้ชายเวลาเก็บอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งตามหลักแล้วของที่มีลักษณะเป็นซี่เป็นตะแกรงลักษณะเหมือนก้างปลามีคมแหลมเนี่ยจะต้องมีภาชนะเก็บอีกชั้นหนึ่ง นะฮะถ้าเป็นโต๊ะเครื่องแป้งแบบเปิดประตูกระจกออกมาได้แล้วเก็บของได้ไอ้ตัวหวีแปรงพวกนี้ต้องอยู่ในนั้น จะอยู่ข้างนอกให้สายตาเรามองเห็นเป็นหวีเป็นซี่ๆเป็นแปรงวางอยู่ข้างนอกหยิบใช้ง่าย อย่างนี้ไม่ได้ขัดกับพลัง เวลาเรามองสายตากวาดเข้าไปที่โต๊ะเครื่องแป้ง เราควรจะเห็นเครื่องบำรุงผิวเครื่องบำรุงหน้าเป็นแป้งเป็นครีม เป็นเซรั่มอะไรแบบนี้ตามสบาย แต่อะไรที่มันดูเป็นใบมีดอะไรที่ดูเป็นซี่เป็นตะแกรงเป็นหนามแหลม แปรงคุณผู้หญิงเวลาจะแปรงผมเนี่ยฮะแปรงอันดีๆมันก็จะมีซี่บานๆออกมามันจะใช้ดีมากเลยไอ้แบบนี้ครับเวลาใช้เสร็จแล้วตอนเก็บต้องใส่ลิ้นชักต้องใส่กล่องอย่าให้มันวางอยู่แล้วเรามองไปเห็นมันได้โดยง่ายต้องมีบางอย่างปิดไว้ อันนี้ครับมันเป็นสัญญาณเป็นสัญลักษณ์ที่เข้ามาในจิตใจของทุกๆคน กระบวนการของพระจันทร์เนี่ยอยู่ร่วมกันกับอาวุธของมีคมสิ่งที่เป็นซี่เป็นตะแกรงมีลักษณะเหมือนก้างปลาเนี่ยหรือหนามแหลมเนี่ยไม่ได้ครับไม่ได้เลยนะฮะเพราะนั้นท่านผู้ชมที่ต้องการจัดสรรเรื่องนี้ซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรถ้าคุณจะไปทำตามนะ ก็ควรเก็บให้เรียบร้อย เล่าให้ฟังนิดนึงครับท่านผู้ชม บางบ้านผมไปตรวจเนี่ย ก็เป็นวัยรุ่นเนาะวัยรุ่นก็ยังไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก เวลาหวีผมแล้วคุณผู้หญิงนะสางผมแล้วเนี่ย ผมที่ร่วงติดออกมานะอันนี้ปกตินะครับทุกคนก็ต้องมีผมร่วงผมติด ผมที่ร่วงติดออกมาบางครั้งเนี่ย ยังไม่ได้ดึงออกจากแปรงเลยนะยังขยกขยุยอยู่บ้าง 3-4 เส้นเนี่ย ถ้ามีแฟนมาคนรักมาเนี่ย ถ้าเราปล่อยไว้อย่างนั้นเขาก็จะเห็นสิ่งที่เราทำค้างไว้แล้วมันก็จะสะท้อนไปถึงความไม่เรียบร้อยของเรา แล้วมันก็จะสะท้อนไปถึงความอยากอยู่ด้วย ที่คนรักหรือใครๆเขามองเข้ามาผู้ชายก็เหมือนกันนะครับ ผู้ชายก็ต้องเก็บให้เรียบร้อย ตัวแป้งฝุ่นก็เหมือนกันที่พบมากเลยนะครับบางทีเราใช้แล้ว มันก็ เป็นฝุ่นนะเป็นละอองอยู่บนพื้นผิวของโต๊ะเครื่องแป้งอันนี้ต้องกวาดต้องเก็บให้เรียบร้อยนะฮะ ถ้าหากว่าเราจะมีขวด ของเครื่องใช้ต่างๆเนี่ย ถ้าเราเรียงลำดับจากเล็ก ไปใหญ่หรือจากเตี้ยไปสูงก็ต้องให้อันที่ใหญ่ที่สุดนะฮะอันที่สูงที่สุดอยู่ทางขวามือของเรานะ เพื่อให้กระบวนการของความรู้สึกในการมองเห็นเนี่ย มันมองแล้วรู้สึกเติบโตจากเล็กไปใหญ่นะสำหรับการอ่านหนังสือ นะฮะเหมือนคนเราอ่านหนังสือจากซ้ายไปขวา นะมันก็จะโตขึ้นโตขึ้นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ใครที่มองเข้าไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำมันดูไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยมันจะสะท้อนตัวคุณไปที่ใจของว่าที่แฟนคุณ มันจะไปที่ใจของแฟนคุณซึ่งมันจะมีผลต่อสัมพันธภาพในระยะยาว ถ้าเขาไปห้องคนอื่นไปบ้านคนอื่นถ้าเขามีโอกาสแล้วเขาเจอแบบเรียบร้อย จิตใจมันจะทนไม่ได้ครับมันจะเปรียบเทียบทันที แล้วมันจะมีผลที่เราไม่อยากให้เกิด โอเคนะครับนั่นคือหลักในการจัด สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมแนะนำเป็นลำดับที่1ต้องแก้ก่อนนะครับ ก็คือตู้เสื้อผ้า นะท่านผู้ชมควรจัดสรรตู้เสื้อผ้า ข้างในตู้เนี่ยจะรกจะซับซ้อนจะอลเวงยังไงเนี่ยจริงๆก็ ไม่ต้องไปสนใจมันมากก็ได้แล้วแต่คุณทำได้เต็มที่แต่เมื่อปิดประตูตู้ต้องปิดเรียบร้อยครับจะมีผ้าเพื่อแลบออกมาไม่ได้นะครับ จะมีเสื้อผ้าแลบออกมาไม่ได้แล้วก็ จะปิดโดยที่ประตูนั้นไม่สมบูรณ์ก็ไม่ได้ บางลิ้นชักเนี่ยตู้เสื้อผ้าบางที่เนี่ย เวลาเราใส่เสื้อผ้าไปเยอะๆมันมีอาการตกท้องช้างมันปิดประตูไม่ได้คุณก็ต้องหาอะไรหนุนแก้ให้มันใช้กันได้นะครับไม่อย่างนั้นไม่ผ่าน นะครับความรักของคุณจะค่อยๆสะสมพลังเนื่องจาก ตัวกระบวนการของกระแสที่โคจรจากทิศเทวดาทางประตูพอมันมาเจอตู้เสื้อผ้าที่เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็เตียงนอนที่มีสีของความสั่นสะเทือนแบบนี้ไปจนถึงโต๊ะเครื่องแป้งที่มันไม่สะอาดไม่เรียบร้อยแบบนี้ พลังของเขาจะไม่ครบวงกลมครับมันก็จะหมุนเวียนอยู่ในเนี้ยและเป็นพลังที่สับสน ในทางวาสตุถือว่า จะเป็นเหตุให้เกิดความสับสนความคุยกันไม่รู้เรื่องหรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องความรักสัมพันธภาพได้นะครับ เอาละครับก็ฝากไว้ในเรื่องราวของความรักที่เราจะจัดห้องของเราให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับ นอกจากจะจัดห้องให้เข้าที่เข้าทางแล้ว EP หน้าผมจะคุยถึงว่าร่างกายของเราความหล่อความสวยความงามความดูดีของเรา ตรงจุดไหนที่ทำแล้วมีผลต่อความรักต่อสมรรถภาพต่อการได้ใครสักคนมาให้เรียกว่าแฟนสักทีเราต้องทำยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกัน ก่อนจากกันท่านใดที่ต้องการอัญมณี นะครับเรื่องราวของหินมงคล ต้องการของแท้ของดีลงทุนครั้งเดียวใช้ได้ชั่วชีวิตนะครับก็ มาเสิร์ชมาตามหาที่ร้านของเราได้ที่เพจทาง Facebook นะครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีไป search ดูไปช้อปปิ้งกันไม่รู้ว่าจะใช้แบบไหนอย่างไรทัก inbox คุยกับน้องๆแอดมินได้เลยนะครับก่อนจากกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ถ้าคุณชอบแบ่งปันให้เพื่อนฝูงได้ช่วยกันดู แล้วก็เป็นกำลังใจทีมงานของผมและทีมงานในการสร้างคลิปวิดีโอต่างๆมาให้พวกเราได้เรียนรู้กันนะครับท้ายนี้ลาไปก่อนเจอกัน EP หน้า เรามาดูกันว่าเราจะทำให้ตัวเราดึงดูดได้อย่างไรสวัสดีครับ